สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผม The Dark Pluk นะครับผมเอ่อคลิปนี้ผมจะมารีวิวหรือบอกความรู้สึกหลังดูเรื่องเอ่อ Snowdrop นะครับอ่า Snowdrop มันจะเป็นซีรีส์เกาหลีที่แสดงโดยเอ่อคิมจีซูนะครับ ซึ่งก็เป็นเอ่อนักแสดงที่เราอ่ะก็ รู้จักกันมานานนะครับ เพราะว่าเธอเออเป็นถึงหนึ่งในนักร้องวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ชื่อว่า Blackpink นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าดังมากดังทั่วโลกไปเลย แล้วนางก็มีโอกาสได้แสดงเรื่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ด้วยความที่ผมอ่ะเป็นติ่งจีซูนะครับผมซึ่งอ่ะผมก็ ลองไปดูผลงานครั้งแรกของเธอซะหน่อยซึ่งบอกเลยว่า มันก็โอเคนะครับผม อ่ะแต่ในเรื่องมันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียยังไงอ่ะเราลองไปฟังกันดูนะครับ ซีรีส์ Snowdrop เนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับเกาหลีในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ หรือก็ยุค แปดสิบ นี่แหละ อ่าโดยเนื้อเรื่องมันจะเกี่ยวกับเอ่อยองโรที่รับบทโดยเอ่อจีซูนะครับ ซึ่งเธอเป็นแค่นักศึกษาธรรมดานะครับ ที่อยู่ในหอนักศึกษาใจกลางกรุงโซลอะไรนี่แหละ อ่ะแล้วทีเนี้ย นางก็ได้ไปเจอกับพระเอกคนหนึ่งซึ่งพระเอกคนนี้ก็คือเอ่อถ้าดูจากภายนอกเขาก็เป็นเหมือนแบบนักศึกษาธรรมดาใช่ไหมล่ะ แต่เอาจริงๆแล้วอ่ะคือพี่แกเป็นถึง สายลับเกาหลีเหนือนะฮะ อ่ะก็คือภารกิจของพวกเอ่อสายลับพวกเนี้ย ทำไมเขาถึงแฝงตัวมาซึ่ง มันเป็นเรื่องของการเมืองระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้นี่แหละอ่ะที่เอ่อมีผลประโยชน์ร่วมกัน เพื่อทำให้เกาหลีใต้อ่ะโกงการเลือกตั้งนะครับ เพราะก็เพราะว่าเกาหลีใต้ในยุค แปดสิบ เนี่ยเป็นเกาหลีใต้ในยุคถ้าให้เปรียบเทียบก็คือยุคลุงตู่ อะไรไอ้เหี้ยคลิปกูเสียงทุบไหมนะ แล้วทีเนี้ยคือพระเอกของเราซึ่งก็คือสายลับใช่ไหมอ่ะเขาก็แฝงตัวมาจนกระทั่งอ่ะเรื่องมันบานปลายแล้วก็มีตำรวจเอ่อกลุ่มหนึ่งเนาะพยายามที่จะจับพระเอกคนนี้ แต่จับไปจับมาปุ๊บสุดท้ายอ่ะทุกอย่างมันก็ลงเอยที่หอ หอนักศึกษาที่เอ่อจีซูเขาอยู่นั่นนะครับ ในเรื่องมันจะเป็นยังไงต่อไปก็อ่ะลองไปดูได้นะครับผมผมจะไม่ spoil เยอะอ่ะแล้วผมจะ บอกในส่วนของเอ่อข้อดี ของซีรีส์เรื่องนี้ว่าผมมาดูแล้วมันจะเป็นยังไง เอ่อก่อนหน้านั้นอ่ะมันจะมีโปสเตอร์ขึ้นมาใช่ไหมมันเป็นโปสเตอร์ Snowdrop ที่มันดูเหมือนหนังรักโรแมนติกแบบ สดใสอ่ะแต่พอเราไปดูจริงๆอ่ะคือตอนที่หนึ่งกับตอนที่สี่อ่ะใช่มันเป็นหนังแนวโรแมนติกแต่ตอนที่ห้าขึ้นไปเชี่ย dark โรแมนติกว่ะ เพราะว่าหลังจากตอนห้าขึ้นไปอ่ะมันจะยิ่งเอ่อดาวมันจะยิ่งแบบหน่วงอ่ะแล้วมันก็เป็นที่สุดของความตับพังแต่มันไม่ไม่ได้แบบตับพังอะไรขนาดนั้นอ่ะเนาะแล้วผมอ่ะชอบตรงที่ว่า production พวกฉากแล้วก็บรรยากาศเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีมากอ่ะเพราะว่าบรรยากาศไอ ทั้ง สิบหก ตอนเนี่ยมันจะออกแนวกลิ่นอายของความเป็นยุค แปดสิบ ทั้งหมดเลยนะครับ เขาเก็บรายละเอียดได้ดีมาก ส่วน detail ต่างๆอ่ะเช่นเอ่อพวกแบบ pop culture อะไรเงี้ย อย่างเช่นพวกเทปวิทยุหรือแม้แต่เอ่อเพลงประกอบก็เป็นเพลงประกอบที่ใส่มาจากยุค แปดสิบ อ่ะเขาเก็บ detail ได้ดีมากก็ชื่นชม แล้วก็ตัวนักแสดงเนาะอย่างเช่นจีซูเนี่ยต้องชื่นชม เพราะว่า จีซูก็ถือว่าแสดง ที่เป็นนักแสดงนำอะเรื่องแรกเลยนะเอ่อถ้าไม่นับไอ้ The Producer ที่นางอะโผล่มาแค่เป็นตัวประกอบอะเนาะอ่ะอันนี้คือไม่นับ แต่เนี้ยนางอะเล่นเป็นบทนำครั้งแรกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก นางแสดงสีหน้าแววตาได้แบบสุดจริงอ่ะเออ มันจะมีอันนี้อันนี้ขอ spoil นิดนึงแต่มันไม่ได้ผลกระทบถึงเนื้อเรื่องนะอ่ะมันจะมีฉากหนึ่งมั้งที่พระเอกอ่ะพยายามแบบจ่อหัวนางเอกอ่ะแล้วนางเอกอ่ะมันทนไม่ไหวเว้ยนางก็แบบแสดงสีหน้าที่แบบเหมือนโกรธแค้นมากอ่ะเออ ซึ่งบอกเลยว่า พอดูจีซูจากเรื่องนี้ปุ๊บแบบผมลืมภาพลักษณ์จีซูจากที่นางอยู่ในแบ็คพิงค์ทั้งหมดเลยนะเว้ยอ่ะพอดูแบบตอนที่สิบหกจบปุ๊บอ่ะผมก็เลยต้องกลับมาไล่ดูไอ้เพลงแบ็คพิงค์ เก่าๆทั้งหมดอ่ะเออเพื่อพยายามแบบ จำภาพจีซูจากแบ็คพิงค์ให้ได้เว้ยซึ่งถือว่านางสุดยอดมาก ตบมือ คนที่ต้องพูดถึงก็คือพระเอกของเราเนี่ยก็ เล่นบทเป็นแนวแบบมาสุขุมในคราบที่เป็นแบบ เอ่อสายลับอะเนาะอ่ะท่าทางของพี่แกก็แบบเออแนวแบบสุภาพบุรุษมันไม่แปลกนะที่เอ่อผู้หญิงที่ตามซีรีส์เนี้ยเขาจะติดพระเอกคนนี้เยอะมากอ่ะไม่เชื่อก็ลองถามเอ่อรุ่นพี่คนหนึ่งเนาะเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้หล่อแบบมันดูดีมีชาติตระกูลมากครับเชื่อครับโอเคแล้วที่ต้องชมก็คือ การแสดงสีหน้าของพระเอกนะมันก็ถือว่า เป็นอะไรที่มันดีอ่ะดีดีจริงนะเพราะว่าเวลาที่พระเอกอ่ะต้องพยายามขู่ตัวประกันขู่เพื่อนพระเอกขู่นางเอกอะไรเงี้ย เออ นางจะทำเป็นเข้มแต่เวลาที่พระเอกอ่ะพยายามแบบทำสีหน้าใส่นางเอก มันจะแสดงถึงความแบบ โหยหาความรักของนางเอกว่าตัวเขาเองมันก็ไม่ได้ร้ายร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ส่วนอีกคนที่ผมพูดถึงไม่ได้เลยก็คือคุณหมอที่รับบทโดย ยูอินนาอันนี้ผมจำชื่อได้แม่นเพราะนาง มีบทบาทตั้งแต่เรื่องอะไรนะกอบลินเนาะที่เป็นเอ่อเมียของลุงยมทูตแล้วก็ตามมาด้วยเรื่อง Touch Your Heart แต่ผมจำบทของนางได้ว่านางเป็นน่ารักใสๆออกแนวบ้องๆอ่ะเออ แต่พอมาเรื่อง Snowdrop อ่ะแม่งภาพลักษณ์เปลี่ยนไปเลยเว้ย จากคนที่แบบแนวใสๆกลายเป็นแนวแบบ ดุมาดเข้มแนวโหดอ่ะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นการฉีกบทบาทครั้งสำคัญของ ยูอินนาเลยก็ว่าได้นะ ซึ่งนานๆจะมีให้เห็นที แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีเรื่องไหนมั้งที่ยูอินนามันเคยเล่นแนวแบบคล้ายๆ Snowdrop ไหมอันนี้ก็เอ่อถ้าถ้าถ้ามีใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็แนะนำผมอีกทีได้นะครับ อันนี้ก็จบเรื่องข้อดีของเรื่องนี้ไปแล้วนะ เราจะมาดูข้อเสียของเรื่องนี้กันดีกว่า ข้อเสียที่ผมมองเลย ก็คือ ความลับของตัวละครอ่ะ ซึ่งในเรื่องอ่ะมันก็จะมีฉากที่มันก็ค่อนข้างหักมุมเยอะอยู่พอสมควร แต่บางจุดเช่นความลับตัวละครเนี่ย บางทีอ่ะเวลาเฉลยใช่ไหม มันจะเฉลยได้แบบมันดูแบบเป็นไปไม่ได้อ่ะ มันดูแบบแถไปนิดนึงอ่ะเนาะ อ่าถ้าให้ผมสมมุตินะ สมมุติ เรื่องนึงผมเป็นพระเอก แล้วมันจะมีตัวละครหนึ่งที่ชื่อว่า ไอ ยู อันนี้ขอเปรียบเทียบนะ เปรียบเทียบอย่าโกรธนะ อ่ะผมเป็นพระเอกแล้ว ไอ ยู เป็นตัวละครตัวหนึ่ง ที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรมาก แต่ในเรื่องอ่ะพอมันผ่านไปผ่านมาปุ๊บกลายเป็นว่าผมเป็นน้องชายของ ไอ ยู เฉยเลย
메이야?
อ่ะอันนี้แหละก็คือเป็นการเฉลยปมที่หรือเฉลยความลับของตัวละครที่มันดูแบบ มันแถแถหนักไปหน่อยอ่ะเออแล้วมันก็มีให้เห็นเยอะมากเลยนะเว้ยในตอนหลังๆอ่ะ คืออะไรก็เป็นไปได้สำหรับซีรีส์เนี้ย <laughs> ยอมใจบทสรุปของซีรีส์เรื่องนี้มันจะแบบเหมือนรีบไปหน่อยอ่ะมัน มันจะมีบางปมอ่ะที่มันแบบยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่เว้ยเพราะว่าต้องเข้าใจนะว่าซีรีส์ทางฝั่งเกาหลีเขาอ่ะถ้าเป็นฉายทาง on air ในทีวีเขาอ่ะมันจะถูกจำกัดแค่สิบหกตอนใช่ไหมมันทำให้เนื้อเรื่องอ่ะที่มันจะควรไปให้สุดอ่ะมันกลับไปไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ใช่ไหม อ่ะมันทำให้ผมดูแล้วมันมันมีบางจุดนะที่ผมสังเกตได้ว่าเอ้ามันสรุปแบบนี้จริงเหรออ่ะ เอาเอาเอางี้จริงเหรอเอาเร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 าตัวละครนั้นนะเอาเอาสรุปสรุปเขาเขาเขาลงเอยยังไงอ่ะเอออันนี้เราก็ไม่รู้ แต่ผมมองว่าผมมันอาจจะคิดว่าเขาจะเน้นความสัมพันธ์ไปที่พระเอกกับนางเอกเว้ยอ่ะตั้งแต่แรกยันจนจบเว้ยว่าบทสรุปของทั้งสองตัวละครอย่างจีซูกับพระเอกเนี่ย มันจะลงเอยยังไงซึ่งอันนี้ผมก็ ไม่เล่านะให้คุณไปดูเอง แต่แน่นอนว่าซีรีส์เรื่องนี้ถ้าคุณดูแล้ว คุณอาจจะร้องไห้โฮแน่นอนเพราะกูก็เป็นค่ะ <laughs> ก็นั่นแหละก็ถือว่าเป็นข้อดีของเรื่องนี้อีกเรื่องนึงที่สามารถ กลบข้อเสียของเรื่องนี้ไปด้วยนะครับก็สำหรับเรื่องนี้เนี่ยผมก็ให้ประมาณเจ็ดเต็มสิบเนาะ เพราะว่า ซีรีส์ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็ มันทำออกมาได้ซึ้งแล้วก็เรียกน้ำตาได้ในตอนท้าย ก็นั่นนะครับก็จบไปแล้วสำหรับคลิปเอ่อความรู้สึกหลังดูเรื่อง Snowdrop นะครับซึ่ง ผมก็เป็นอะไรที่ชอบดูนะชอบดูซีรีส์แนวเนี้ยไม่ได้ดูแค่แบบพวกซีรีส์ฝรั่งหรือหนังฝรั่งอะไรเงี้ยเออ เกาหลีก็ดูแต่จีนอ่ะผมดูน้อยมากเลยดิ เพราะว่า หรือถ้าใครเนี่ยดูซีรีส์จีนน่ะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะว่าเรื่องไหนสนุกผมจะได้ตามไปดูแล้วก็มารีวิวแบบนี้ให้ฟังนะครับผม อ่ะถ้าใครชอบใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ได้นะครับผมและถ้าใครมีความคิดเห็นอื่นๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็อ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม